สวัสดีค่ะ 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 มื้อนี้บ่มี วันนี้ไม่มีอะไรทำ บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยตัดหญ้า ตัดหญ้าข้างทางค่ะ มาอยู่บ้านเพิ่น ก็ตัดหญ้าให้เพิ่นนั่นล่ะ ตัดหญ้าแบบว่า เพราะว่ามันบ่ฮก รถแล่นไปแล่นมา ให้มันนั่นก็เลยตัดจักหน่อยหนึ่ง นี่ต้นผักหนาม อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ บ้านเฮาจักเอิ้นว่าหยังนี่ บ้านเฮามีบ่ แซ่บขนาด เอามาทอดเป็นเทมปุระ แซ่บหายพุ้นน่ะ หลังจากตัดก็เดินสำรวจหน่อย ถ่ายขยะ ก็ถ่ายไปส่ำนี้ละ ก็เลยตัดมาสักนิดสักหน่อย เพราะว่า เพราะเขาย่อง ว่ามาอยู่บ้านเขา เขาเฮ็ดประโยชน์ให้บ้านเขาอยู่ เพราะให้เพิ่นย่องได้ว่า เออ อีลาวมาอยู่บ้านเพิ่น อีลาวมาอยู่บ้านเพิ่น เออ รู้จักเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ เนาะค่ะเนาะ เออ จักแค่ตัดหญ้าก็อยากอ้างซื่อๆ จ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ที่รักทุกคน บ๊ายบาย I love you.